คนสวิสที่เตรู้จัก 100% ในเบิร์นนะเบิร์นเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่คนมีเงินเก็บเยอะที่สุดในสวิสสามีคุณแม่เตเป็นคนเบิร์นหรือแบร์นในภาษาเยอรมันนั่นแหละเก็บเงินเก่งไหมเก่งมากเก่งแบบสุดๆเลยอะเก่งแบบเก่งแบบคุณแม่บอกว่าตึงหนืดมากคือคนสวิสทุกคนนะประหยัดตอนเริ่มทำงานและตอนวัยรุ่นแต่พอเริ่มอายุเยอะแล้วเริ่มอายุแบบ35 40 45 50ไม่ประหยัดจ้ะใช้เงิน เลือกของดีที่สุดแต่คนไทยส่วนใหญ่ใช้เงินเลือกของดีที่สุดตอนต้นชีวิตแล้วตอนเริ่ม40เริ่มกราฟขาลงแต่ที่สวิตกราฟขึ้นนะคะ คนสวิตส่วนใหญ่แก่แล้วใช้เงินเยอะอู้ฟู่มากซื้อบ้านก็ซื้อกันตอน40รถ ส่วนใหญ่คนที่มีรถก็จะมีลูกนะมีลูกหรือไม่ก็ต้องใช้รถไปทำงาน ต้องใช้สิ่งของนั้นที่มันก่อให้เกิดรายได้อะสวิตเซอร์แลนด์คือเป็นแบบนั้นถ้าซื้อมาแบบโชว์หญิงอะไรเงี้ยไม่ค่อยนะแต่ไม่รู้จักใครอะที่ซื้อมาโชว์หญิงหรือซื้อมารับหญิงอะไรเงี้ยไม่เพราะรถมันมีค่าใช้จ่ายเยอะไงค่าประกันรถค่ามลพิษที่คุณต้องจ่ายค่าภาษีทำลายสิ่งแวดล้อมแพงมากนะที่สวิตอะถ้าใครมีรถอะแต่ตอนนี้ถ้าเป็นรถไฟฟ้าไม่เสียแต่ถ้าเป็นรถสันดาปรถน้ำมันเสีย